ผมณัฐชนน ชุณหนิรันฤทธิ์ แล้วก็ ณภัทร ศรีเจริญวงศ์วันนี้จะมา present IC 74LS139 ก็คือ IC 74LS139 นี้จะทำงานคล้ายๆกับ IC 74LS138 แต่ว่าจะมี enable แค่ 1 ตัว แล้วก็มี input 2 ตัวครับ ก็เรามาดู output กันเลย output จะถ้าเกิดเราต่อขา enable ที่ low แล้วต่อ input ที่ A0 กับ A1 เป็นขา low ทั้งหมด ขาแรกของ output จะเป็น low ด้วย ก็คือเรามาดูกัน ผมต่อ LED ที่ high แปลว่าถ้าเกิดขาเป็นขาต่อที่ขาเป็น low ไฟจะติด อันนี้ผมต่อเป็น low นะครับสองขาแรก จิ้มที่ขาแรกปุ๊บไฟติดแสดงว่าขานี้เป็น low ขาอื่นไฟไม่ติดแปลว่าขาอื่นไฟเป็นแปลว่าเป็น high เสร็จปุ๊บต่อมาให้ A0 เป็น high ให้ A0 เป็น high เสร็จปุ๊บ จะมีขาที่สองจะเป็น low ดูนะครับ เนี่ยผมตัดต่อขาที่สองจะไฟจะติดแต่ขาอื่นไฟจะไม่ติดเลย โอเค ต่อมาเสร็จปุ๊บ ผมให้ A0
เออมันมี AMP ซาลูนมาเปิดตรงข้าม
ไม่ต้องทดลองไม่ต้องทดลองหมดก็ได้บทที่เหลือ
AMP ซาลูน
ไม่ใช่
ทดลอง
กูมาเปิด
ฮะ
AMP ซาลูน
คืออะไรวะร้านเหล้า
แอมแอม
ฮะ
AMP
คืออะไรนะเกี่ยวกับอะไร ซาลอนหรอ
โอ้มานานละ
ช่างตัดผมอะ
พอเลย